ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ของ นางสาว Chanpen Meerit โรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ สำนักการศึกษาเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี
ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นางสาว Chanpen Meerit ตำแหน่งครูผู้ช่วย
เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2538 อายุ 26 ปี บรรจุเข้ารับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ณ โรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ สำนักการศึกษาเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันอายุราชการ 1 ปี 6 เดือน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ปีการศึกษา 2550 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนชุมพลพลพิสัย จังหวัดหนองคาย ปีการศึกษา 2556 และระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี กรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2562 ภาระงานสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาไทยเพิ่มเติม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศิลปะ แนะแนว ชุมนุม ลูกเสือ เนตรนารี ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 และข้าพเจ้าได้สอนวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/4 รวมจำนวนชั่วโมงสอน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารวิชาการ จัดทำเอกสารและคู่มือต่างๆ เช่น โครงการแผนพัฒนาจัดการศึกษา ปฏิทินการปฏิบัติงาน คู่มือการบริหารงานจัดการศึกษา เป็นต้น งานบริหารทั่วไป เวรยามกลางวันประจำสถานศึกษา ครูเวรประจำวันอังคาร งานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นกรรมการคุมสอบ RT และเจ้าหน้าที่สหการโรงเรียน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษาและสังคมโดยเคร่งครัด มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพสิทธิผู้อื่น สำรวมวาจา แต่งกายสุภาพตามกาลเทศะที่เหมาะสม เช่น ปฏิบัติภาระงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ มาทำงานตรงต่อเวลา เคารพผู้อาวุโสกว่าและเพื่อนร่วมงานทุกคน 1.2 มาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ความศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร เช่น การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการเป็นครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ อบรมสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มความสามารถ ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ในรายวิชาที่สอน เสียสละอุทิศเวลาให้กับทางราชการและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 1.3 เจตคติต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ ไม่กระทำการใดๆ ให้เป็นการสร้างความเสื่อมเสียเกียรติและชื่อเสียงของความเป็นครู ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการอบรมต่างๆของโรงเรียน และหน่วยงานราชการที่มีการจัดอบรมขึ้น เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น 1.4 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีความพยายามพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุมการอบรมความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เช่น เข้าอบรมกิจกรรมอบรมเพิ่มศักยภาพครู ด้านการใช้เทคโนโลยีและการจัดเก็บระบบงาน PPR ประจำปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ โครงการพัฒนาครูพัทยา 4.0 Model Teacher พัทยา 4.0 หลักสูตรการสร้างวิดีโอพรีเซนเทชันผ่านสมาร์ทโฟน รวมไปถึงการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆ ทางออนไลน์ เช่น อบรม GPAX Information 5 Step ผ่านระบบ Zoom อบรมขยายผลโครงการพัฒนาสื่อและส่งเสริมศักยภาพเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ผ่านทางโปรแกรม Zoom จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น และศึกษาดูงานนอกสถานที่ ณ สวนนงนุช นอกจากนี้ยังทำงานภายใต้ความกดดันได้ เช่น อดทนต่อพฤติกรรมต่างๆ ของผู้เรียนในชั้นเรียนและรับฟังเหตุผลของเพื่อนร่วมงาน 1.5 การพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอยู่เสมอ โดยยอมรับความคิดของผู้อื่น พร้อมทั้งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู โดยแต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อยและเหมาะสมกับกาลเทศะ ข้าพเจ้าพยายามปรับตัวด้านบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และสามารถอยู่ในองค์กรได้อย่างมีความสุข เช่น การควบคุมอารมณ์ตนเองและการมีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและนักเรียน 1.6 การดำรงชีวิตที่เหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยการสวดมนต์ เข้าวัดทำบุญ เนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมผู้เรียนให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี โดยการให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในช่วงบ่าย อีกทั้งยังเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ทุกเย็นวันศุกร์ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช่น รู้จักประมาณตนเองในการใช้จ่าย รู้จักอดออม นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน โดยการปฏิบัติตนตามวิถี New Normal อย่างเคร่งครัด ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนรู้ มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน ข้าพเจ้าจึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนแบบออนไลน์ ศึกษาสื่อและเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการสอนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประวรวรรณศรีพรหมค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าวุ้นเส้นค่ะ เลขที่ 26 ค่ะป.2/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาท่องสูตรคูณค่ะ เริ่มตั้งแต่แม่สอนค่ะ2 ทับ 2 1 2 2 2 6ไม่ใช่2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 10 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 10เป็น30 31เป็น33 32เป็น36สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปนาดุพิสารสุจริตพัฒน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปี2 2เลขที่15วันนี้ผมจะมาท่องนิทานเรื่อง มดกับตั๊กแตนกันนะครับ เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนร้องเพลงอย่างสนุกสนาน มันก็หันไปเห็นฝูงมดขนอา ขนอาหารเดินผ่านมา จึงเอ่ยปาก ชวนฝูงมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกข้าต้องรีบหา อาหารมาตุนไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วเจ้าไม่เตรียมอาหารไว้บ้างหรือ ไม่เห็นต้องรีบเลย อีกตั้งนานกว่าจะถึงฤดูหนาว ตั๊กแตนตอบ เมื่อฤดูหนาว ถึงสัตว์ต่างๆพากันหลบอยู่แต่ในรัง ส่วนตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลย มันจึงขออาหารแบ่งจากฝูงมด ข้ามัวแต่ทำตัวไร้สาระในฤดูร้อน ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถิด ฝูงมดจึงตอบว่า ถ้าเจ้าสามารถร้องเพลงได้อย่างสบายใจ ได้ในฤดูร้อน ทำไม เจ้าจึงไม่ทำต่อไปในฤดูหนาวล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมให้พร้อม ควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่ต้อง
ข้าพเจ้าได้จัดทำคลิปวิดีโอสื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเวลา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถศึกษาย้อนหลังได้
ลาเป็นนาฬิกา ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึงก่อน 18 นาฬิกาเป็นเวลากลางวัน ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงก่อน 6 นาฬิกาเป็นเวลากลางคืน กิจกรรมใดบ้างคะที่นักเรียนทำในช่วงกลางวัน ข้อ ภาพนี้ใช่ไหม รดน้ำต้นไม้ ภาพที่สอง ผิงไฟ ขณะที่มีพระจันทร์กำลัง อยู่บนท้องฟ้า ภาพที่สามไปปิกนิก ภาพไหนเอ่ยที่นักเรียนทำในเวลากลางวัน ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งเรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ เราต้องรดน้ำต้นไม้ในช่วงเวลากลางวัน เพราะต้นไม้ ใช้แสงอาทิตย์ในการสังเคราะห์ ในการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนภาพที่สองเป็นเวลา ไหน เวลากลางคืนนะคะ เพราะว่ามีพระจันทร์อยู่ข้างบนท้องฟ้า ภาพที่สาม ถูกต้องเป็นภาพเกี่ยวกับไปปิกนิกข้างนอกนะคะ เราไปอย่าไปปิกนิกข้างนอกในเวลากลางคืนนะคะ อันตรายมากๆเลย
2.2 การพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพกาย สุขภาพจิต ให้ผู้เรียนนั้นมีความสุขในการเรียน เช่น ส่งเสริมให้นักเรียนออกกำลังกาย นั่งสมาธิ และฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม ข้าพเจ้าได้พยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการสังเกตพฤติกรรม เพื่อที่จะได้ทราบถึงความต้องการและสภาพปัญหาของผู้เรียน แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2.3 การพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้พัฒนาสื่อนวัตกรรมในการเรียนรู้ จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ และเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลอื่น และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้เกิดขึ้น 2.4 การพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น ตรวจคัดกรองโควิด-19 กิจกรรมลอยกระทงและเวรยามรักษาการณ์กลางวัน 2.5 ความสัมพันธ์กับชุมชน ข้าพเจ้าพยายามศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน เพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับท้องถิ่น สร้างค่านิยมที่ดีงามให้นักเรียนเห็นคุณค่า และความสำคัญของชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ได้แสดงออกในการเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอยู่เสมอ อีกทั้งเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนในทุกกิจกรรม ด้วยความเต็มใจและทุ่มเทเสียสละ เพื่อให้เกิดผลดีกับหน่วยงานและชุมชน ข้าพเจ้า นางสาว Chanpen Meerit ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นกรรมการการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ